สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มื้อนี้นะครับผม กะมาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์คือเก่าพี่น้องเด้อ บ่ได้ออกจากกาฬสินธุ์จักเทื่อดอกครับผม แต่ละมื้อ แต่ละอาทิตย์ แต่ละปีนะครับผม อันนี้ก็สิอยู่บ้านคำเม็กนะครับผม แถวๆ บ้านอู้นะครับผม อำเภอสมเด็จนะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวเพิ่นเอารถตู้ออกมาก่อน รอบนี้มาสามคันนะครับผม มาสามเครื่องนะครับ สิมี L50 นะครับ ยันมา แล้วก็สิเป็น 40 แรงนะครับผม อยู่อำเภอหนองกุงศรี แล้วก็อำเภออิหยังอะ ยันมา น่าจะอยู่แถวๆ อำเภอเมืองนะครับผม แต่ว่าผมขึ้นมาติดสมเด็จก่อน อันรอบนี้ยังบ่พอนะครับ ต้องมารอบหน้าอีกสามเครื่อง แล้วก็อีกรอบหนึ่งอีกนะครับ พี่น้อง ถ้าสิเอาก็ฟ้าวสั่งนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ กาฬสินธุ์ล้วนๆ เลยนะครับผม รอบหน้าก็สามเครื่องนะครับผม รอบนี้สาม รอบหน้าก็สามนะครับ <coughs> มันหลายคันพี่น้องเด้อ นี่ แต่ว่ารอบนี้ก็เอามาทีละสามเลยนะครับผม กะว่าน่าจะเกินบ่าย 3 บ่าย 4 โมงแลงก็น่าจะเสร็จนะครับผม สำหรับการติดตั้งสามคันนะครับ หรือว่าอาจจะค่ำกว่านั้น เพราะว่าหาลางเทื่อก็เดินทางไกลจังซี่นะครับ นี่บ้านคำเม็กนะครับผม อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตัวนี้พอแล้วเอาสีเขียวนะครับ แดดนะครับผม เวลาก็อยู่ประมาณจักสิ 2 โมงแล้วพี่น้อง เฮ็ดแต่เช้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ก็หาเพิ่นทันได้ตื่น เดินหน้าอีกจักหน่อย เอาของลงก่อนบ่ เอาของลงก่อนก็ได้ นี่ครับ ยัดรถพอรออีกคือเก่าหั่นล่ะ นี่สามเครื่องนะพี่น้องเด้อ นะครับ เลาะเบิ่งรถกันพี่น้อง รถใหม่เลยตัวพ่อแม่นบ่นี่ นี่หลานค่อยจับ ออกใหม่ๆ นะครับ ไถพอ 2 ชั่วโมงไปพุ้นนี่
ยัง
นะครับ
ไถได้ 3 ไร่นี่ละ
แหม ไถได้ 3 ไร่ จับขนาดนะครับ ตัวนี้ รถใหม่ รถใหม่ ฝนดีคักเนาะ กาฬสินธุ์เนาะ อันน้ำเต็มไฮ่นาพลอทุกไฮ่เอารถ นี่ครับ เป็นรถใหม่อีหลีนะครับผม ใหม่ๆ เลยนะครับ รถใหม่ต้องคู่กับเครื่องยกมันงามๆ พี่น้อง มันจั่งสิเข้ากันนะครับ สีเขียวงามๆ เลยนะครับ มันจั่งสิเข้ากัน โอเค พี่น้องเนาะ จั่งเบิ่งติดตามกันนะครับ อยู่บ้านคำเม็กนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวอย่างนะครับ มาเบิ่งได้เลยนะครับ อำเภอสมเด็จ กาฬสินธุ์ แถวบ้านอู่เลย บ้านอู่มาจักหน่อยนะครับ บ้านคำเม็กนะครับ เมื่อวานเป็นไงเมื่อวาน ลูกค้าถูกใจบ่ลุงชิน ถูกใจไหมเมื่อวาน อยู่สาสี่เหลี่ยม เมื่อวานเขาเจ้าสั่งผ้า 30 ผืนนะครับ อยู่รอบๆ บ้านเมื่อวาน ครับผม คันแรกก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรอบสามคันนะครับผม นะครับ เป็น L5018 นะครับผม คันแรกนะครับ ที่นะครับ อำเภอสมเด็จนะครับผม บ้านหยังครับพ่อ ผมก็ลืม
คำเม็ก
บ้านคำเม็กพี่น้องเด้อ นะครับ ว่าหั้น FC เก่าเพิ่นก็มาหาอยู่นะครับผม มาเล่นนำนะครับ FC อยู่เลาะบ้าน บ้านอิหยังบุพี่น้องใกล้ๆ กันนี่แหละ ของเราก็ 50 แรงคือกันครับ ติดไปปีที่แล้วนะครับ กะงานสวยๆ นะครับผม เราเพิ่งออกรถมาใหม่ นะครับ นี่ก็จะไปอำเภอเมืองไปติดยันมาต่อเลยนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็หนองกุงศรีนะครับผม บ้านคำเม็ก อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดือนนี้กาฬสินธุ์สิได้มาอีก น่าจะประมาณสองรอบพี่น้องเด้อนะครับผม น่าจะสองรอบนะครับ เดือนหน้ายังบ่รวมเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าอาจสิมีนะครับ FC สั่งกันอีกหลายนะครับผม แล้วก็แถวแถวสารคามนะครับผมก็หลายนะครับผม แถวบรบือ กุดลังนะครับผม บ้านไผ่นะครับ ก็สั่งนำเฮาหลายนะครับผม สำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ เชิญ เอาไปไว้มาที่นี่ หางดงหางดัน ใบดงใบดันใส่ได้ปกติเบิดนะครับ แล้วก็เป็นนะครับ กระบอกเดียวนะครับ สองกระบอกก็มีเบิดนะครับผม กระบอกเดียวสองกระบอกก็มีเบิด แต่ว่าส่วนมากผมก็นะครับ อยากให้พี่น้องเฮาบ่ต้องเปลืองเงินหลายนะครับ ก็ใส่กระบอกเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับผม ยกสามสี่ผืนนะครับ ได้เบิดแล้วครับผม ให้เฮาเบิ่งเอานะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ แต่ว่าสำหรับอู่เฮานะครับ ไปติดตั้งได้ทั่วประเทศแล้วครับผม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ บ่ว่าแต่พี่น้องที่อยู่ไสนะครับผม ก็ไปติดตั้งให้ได้เบิดนะครับผม อันใดมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเฮาจะนะครับ เคลมให้อยู่แล้วนะครับผม ระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับ ถ้าเฮาไปบ่ได้นะครับ ผมก็สิส่งพวก สายไฮดรอลิก พวกเพจ หรือว่าคอนโทรล หรือว่ากระบอกนะครับ ไปให้พี่น้องเฮาเปลี่ยนกันเอาเองก็ได้ ถ้ามันอยู่ พวกผมบ่มีเวลาได้ไป เพราะว่ามันก็บ่ได้เปลี่ยนยากนะครับผม แค่เฮาแนะนำพี่น้องเฮาก็เฮ็ดเป็นเลย หรือว่าถ้ามันซึมมันหยังพี่น้องเฮาก็ขันเข้าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ มักสีใดนะครับผมก็นี่ครับผม จั่งพ่อลาวมักสีเขียว ผมก็จัดสีเขียวมาให้นะครับ สำหรับผานขุดมันนะครับ กำลังผลิตอีกประมาณ ที่ล็อตนี้ก็อีกประมาณห้าโตก็สิเบิดอีกแล้วนะครับผม สำหรับผานขุดมันห้าโตนี่ก็สิเป็น ถ้าเบิดล็อตนี้ก็สิเป็น 20 โต ภายในบ่ถึงเดือนกว่านะครับ นั่นแหละก็เบิดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีทางบึงกาฬนะครับ แถวเซกาเพิ่นก็จองไว้แล้วนะครับ สำหรับผานขุดมันนะครับ มีคนมาเอาเรื่อยนะครับ แล้วก็ติดรถส่งเอฟซีเฮาเรื่อยนะครับผม ลุงชินเอาเสื้อมายังอ่ะ ให้แล้วเหรอ จับฉลากหรือยัง โอเค โอเคนะครับ จับฉลาก คือเก่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอ้ ลาวสิอาบน้ำ โอ้ ไปไหนพ่อ มาลองแน่ น็อต น็อต
แหวน แหวนอันนั้น แหวนอยู่น็อตคันอันนี้
ลองเลย ลองเลย
คันนี้ข้างล่าง
นี่ครับ ยกสูงพี่น้องเด้อ ยกสามผืนสี่ผืนก็ยกไปโลดพี่น้อง
เอาแฮงนะพ่อเด้อ เอาแฮงเด้อ
ให้พ่อลาวลองเองนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นกดอัตโนมัติพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟซีนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้ ผมมาติดเบิดเลยนะครับผม แถวบ้านอู้นะครับ เนี่ย อันนี้บ้านหยัง บ้านคำเม็กบ่ บ้านคำเม็ก แล้วก็บ้านหยังไง ใกล้ๆ กันเนี่ย ผมลืม เพิ่นมาหาผมเมื่อเช้านี่ มาเล่นนำนะครับ แล้วก็ออกไปนี่ก็หลายครับผม สมเด็จ สานตะขัน หนองกรุงศรี ห้วยเม็ก สามชัย กุฉินารายณ์ อิหยังอะ หลายพี่น้อง หลายอีหลี ติดทุกอำเภอเลยนะครับ ให้เราลองนะครับ ใหม่ๆ อาจสิบ่ทันได้คล่องนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาบ่เคยใช้นะครับ แต่ว่าใช้ไปใช้มาเดี๋ยวพี่น้องก็จวดจ้าดกันเองนะครับผม นี่ ผมเน้นนะครับ แข็งแรง กะทัดรัดลงโตนะครับ ใช้งานคล่อง เดินรถได้เร็วนะครับ ยกได้เร็วนะครับผม มันก็ได้งานเร็ว เฮาก็ได้ลดต้นทุนเฮาได้หลายนะครับผม ถ้าเฮาใช้งานคล่องมือคล่องตีนเฮานะครับ โอเค พี่น้องจั่งไปติดตามคันที่สองกันต่อ เพราะว่ามันสิมืดนะครับผม เพราะมื้อนี้ติดสามคันนะครับผม โอเค ไปกันเลยนะครับ